ครับผมตอนนี้พวกเราก็กำลังนั่งรถไปจุดชมวิวนะ <laughs> แบบนี้เลยนะครับผม โล่งๆนี้เลย 360 องศาเลยนะ แต่การเดินสำรวจของผมตอนนี้นี่คือ เดินอยู่บนแนวสันเขานะครับผม แต่อาจจะหาที่แอบลำบากนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ ได้วิวสวยงามได้รูปมาพอสมควรละ ก็ขอตัวครับผม เดินหาที่แอบหลบฝนก่อนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผม Tony KokkuSan ในรายการ Friend Tips Diary เรื่องราวการเดินทางของกลุ่มเพื่อนที่มีความโหยหาในสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือการออกไปใช้ชีวิตท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติ พวกเราจึงรวมตัวกันเก็บกระเป๋า แล้วก็เริ่มต้นออกเดินทางลุย ฟืบครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดถ่ายรูปจุดหนึ่งนะครับผมที่ผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลยบริเวณบ้านเชียงดาวนะครับผมถ้าใครผ่านมาแล้วห้ามพลาดเลยครับผมที่ต้องมาถ่ายรูปในบริเวณนี้นะ
Story to tell. Every time I feel so beat down and I'm on the ground and I'm going through hell, I know you ain't gonna judge me.
ครับผมสำหรับใน EP นี้พวกเราก็ยังคงอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ พวกเรามากันที่บริเวณย่านโซนบ้านดอยหลวงเชียงดาว ซึ่งแน่นอนว่าในทริปนี้นั้น พวกเราจะไปหาจุดชมวิวถ่ายรูปดอยหลวงเชียงดาวกันนะครับ
My best friend. My best friend. My best friend.
วิธีคนหิวครับผมกินอีกแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็แวะมากินเบอร์เกอร์ที่ร้านเจียนเบอร์เกอร์เชียงดาวเนาะอยู่ใกล้ๆกับปั๊มปตท ก่อนที่จะขึ้นเชียงดาวเลยนะครับผมก็ <laughs> อร่อยดีนะครับผมใช่ครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้นะครับผมนะก่อนที่จะไปลุยกันต่อกองทัพต้องเดินด้วยท้องขอกินกันครับผมตามวิถีคนหิว
Miles away. 3,239, but who is counting? I wanna be with you every day and every day after that until the end, 'cause you're my best friend.
หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารกันอิ่มแล้ว พวกเราก็เริ่มออกเดินทางกันต่อครับ
My best friend.
สำหรับทริปชมวิวถ่ายรูปดอยหลวงเชียงดาวของพวกเราในครั้งนี้ พวกเราเลือกใช้บริการของ Akipu Homestay ครับสำหรับที่นี่นั้นก็จะเป็นที่พักเล็กๆ น่ารักน่ารักอยู่กันแบบพี่น้องที่คอยดูแลพวกเราได้แบบเป็นกันเองมากๆเลยครับ
ครับผมตอนนี้พวกเราก็กำลังนั่งรถไปจุดชมวิวนะ <laughs> แบบนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับผม
โล่งๆนี้เลย360องศาเลยนะ แต่ว่าผมหมุน360ไม่ได้ครับเพราะนั่งรถอยู่นะครับผมเดี๋ยวตก <laughs> แต่ว่าผมว่าเพื่อนๆคงจะได้มองเห็นแล้วผมว่าบรรยากาศตอนนี้คือ เหมือนเขาเรียกอะไรนะขับรถอยู่บนสันเขา วิวนี่คือสวยงามนะครับผม แล้วก็มีความเสียวนิดๆ
ไม่นิดเสียว
<laughs> พี่อ๋องบอกว่าไม่นิดนะ
เสียวครับ
เสียวเลย
เสียวมากครับ มือนี่จับไม่ปล่อยแล้วครับ
ถ้าปล่อยถ้าเห็นผมร่วงไปก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
ต้องบีบแต่บอกตลอดทางเนาะ
โอ้ย ใช่เดี๋ยวผมให้ดูด้านนี้เนี่ยนะ คือวิ่งอยู่บนสันเขาแล้วผมสันเขาจริงๆนะดูดิ ถือกล้องสูงก็ไม่ได้ครับคือมันมีต้นไม้อยู่ข้างหน้าด้วยอย่างเงี้ยผมต้องหลบทั้งต้นไม้สายไฟ แล้วตัวก็สูงสูงย้ายใหญ่ นี่ผมเชือกไหมแล้วเดี๋ยวให้ดูเชือก <laughs> พี่ออกโดนไปหนึ่งดอก โอ้โหอันตราย108จริงๆ ทั้งต้นไม้ใบหญ้า
นี่
โอ้โหเห็นแล้วผมเริ่มเห็นลางๆนะครับผม เขาหลวงนะครับ คือ กล้องอาจจะหมุนเวียงไปเวียงมานิดนึงนะนอกจากรถเวียงแล้วเนี่ยผมต้องยกมือหลบใบไม้ด้วยนะครับผม ไม่นั้นกล้องอาจจะตกไปอยู่ข้างล่างได้ บรรยากาศตอนนี้คือบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้
เว้ย
เหี้ย โอ้โห
อันนี้ดอยหลวงเชียงดาว
สุดจริง ใช่ใช่
เป็นวิวที่อยากเห็น
ใช่สุดมาก อย่างที่บอกเสมอครับผมมากับ Tony KokkuSan ต้องได้ลุยนะถ้าไม่ได้ลุยนี่ไม่ใช่ โอ้โห ดูทางนะครับ ไปแล้วขึ้นอีกแล้ว อันนี้เตรียมลงอ๋อถอยหลังขึ้น ชื่อ เพิ่ม อ๋อ
อันนี้เราถอยหลังเข้าเหรอ
น่าจะต้องจอดแล้วลงเดินครับผมโอเคเดี๋ยวพวกเราก็จะขอลงเดินก่อนนะครับผมเดี๋ยวติดตามต่อนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันนะครับพี่
หรือจอดอ๋อจอดลงเดิน <laughs> ถอยหลังเข้า
เรากำลังไปที่ Akipu Ni Tee Qluh ครับผม
ครับผม
เป็นจุดชมวิวดอยหลวงเชียงดาวอีกจุดหนึ่ง
อีกจุดหนึ่งนะ
ครับก็จะใกล้กว่ามุมอื่นๆ
อือฮึ
แต่มุมมองความกว้างเนี่ยของที่อื่นก็จะกว้างกว่าแต่ที่นี่จะแคบนิดนึง
ครับผม
แต่ก็จะใกล้กว่าครับ
คือตอนนี้เรากำลังเดินซึมซับบรรยากาศนะครับผมของธรรมชาตินะ เรียกว่า ยังไงดี ได้ซึมซับแบบว่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ คือแสงเนี่ยก็ไม่ได้แดดเนี่ยไม่ได้ร้อนจนเกินไปแล้วก็ป่าไม้เนี่ยค่อนข้างเขียวนะครับผม บรรยากาศโดยรวมมีนกมี จริงๆอยากให้ดูนกนะ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายนกให้ดูก่อนแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับผมเหมือนพวกเราจะเสียงดังกันเกินไปหน่อยครับผม เลยทำน้องๆเขาตกใจบินหนีกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพวกเราไปชมวิวกันแทนนะครับผม
Oh. A picture's worth a thousand words, but it can't say it all. It's got you.
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เป็น viewpoint นะผมเป็นไฮไลท์หลักของที่นี่นะ นี่เลยครับผมสวยงามสุดยอด คือความสวยงามตอนนี้เนี่ยผม บอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอดมากๆผม คือไม่รู้จะบรรยายยังไงดีคือให้ภาพมันเล่าเรื่องดีกว่านะถึงความสวยงามของบรรยากาศณตอนนี้นะครับ การที่เราได้เห็น ดอยหลวงนะครับผมที่มีหมอกปกคลุมอยู่นะ เป็นภาพวิวที่สวยงามมากๆสวยงามมากๆจริงๆสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับที่นี่นะ
I hope you remember that. It's what's behind, not what's inside a photograph. Ooh, I hope you remember that. Your hair was wet, we were smiling, arms around each other. It doesn't show if the night would go. You didn't hear me tell you I loved you. Back at your house, there was something about my shirt hanging off of your shoulder, making me feel I don't know how I can still see you now. Holding your hand on a boardwalk, top down on Mulholland Drive, parked way out on the edge of a cliff, singing my American Pie. Watching the sunset slowly, I hope you remember that. It's what's behind, not what's inside a photograph. Ooh, I hope you think of me, looking in your eyes.
When you see that Polaroid, picture all the times holding your hand on a boardwalk, top down on Mulholland Drive, parked way out on the edge of a cliff, singing my American Pie.
ครับผม มื้อเย็นนะครับผมกินกันแบบอบอุ่นเป็นกันเองมากๆ แล้วก็ วิธีคนหิวเหมือนเดิมครับผม ไม่รอแล้ว <laughs> เริ่มแล้วนะครับ
ไม่รอครับ
ได้ผมต้องขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
Holding your hand on a boardwalk, top down on Mulholland Drive, parked way out on the edge of a cliff, singing my American Pie. Watching the sunset slowly, I hope you remember that. It's what's behind, not what's inside the photograph.
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเช้าแล้วนะครับผมมาเดินสำรวจ หาจุดถ่ายรูปนะครับผม แต่ว่า <laughs> วันนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะผมน่าจะยังมึนๆเมาๆง่วงๆอยู่นะครับผม เสียดายครับผมวันนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นแล้วก็มีฝนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ เขาเรียกอะไรละอองฝนเนาะ ค่อยๆเริ่มสาดลงมาแล้วนะครับผมก็เลย อาจจะต้องหาที่แอบก่อน แต่การเดินสำรวจของผมตอนนี้นี่คือ เดินอยู่บนแนวสันเขานะครับผม แต่อาจจะหาที่แอบลำบากนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ ได้วิวสวยงามได้รูปมาพอสมควรละ ก็ขอตัวครับผม เดินหาที่แอบหลบฝนก่อนนะ
Oh, a picture's worth.
ตอนนี้พวกเราก็กลับมากันที่ที่พักของพวกเราแล้วนะครับ มารับประทานอาหารเช้าอันแสนอบอุ่น ที่ปรุงด้วยความตั้งใจ การเอาใจใส่และความน่ารักเป็นกันเองของที่นี่ พวกเราว่านี่แหละครับ คือเสน่ห์ของการมาท่องเที่ยวแบบ Homestay การที่ได้มาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ปล่อยให้เวลาหมุนผ่านสิ่งต่างๆ รอบตัวเราไปอย่างช้าๆ มีความสุขกับเรื่องราวเล็กๆ ที่เกิดขึ้นรอบข้าง ถึงแม้ว่าในบางครั้งฟ้าฝนอาจจะไม่ได้เป็นใจ อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราคาดหวังกันเอาไว้ แต่ก็นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการเดินทาง เพราะการเดินทางในแต่ละครั้งก็จะต้องพบเจอเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป มีดีบ้าง มีร้ายบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ว่าเราเลือกที่จะจดจำเรื่องราวเหล่านั้นแบบไหน
ก็สำหรับในทริปนี้นะครับผมพวกเราคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางของพวกเราก็เชิญกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับผม บ๊ายบาย
Yeah. Back at your house, there was something about my shirt hanging off of your shoulder, making me feel I don't know how I can still see you now.